สวัสดีครับวันนี้นะครับร้าน Auibikeshop นะครับมี Sportster เข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็น Sportster ปี 2015 นะครับ Sportster 48 นะครับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสีพิเศษนะสี Hard Candy น้ำเงินเกล็ดนะครับสวยมากเลยคันนี้แต่งคุมโทนดำทั้งคันนะ สีถังเขาเด่นมากเลย มาเดี๋ยวเรามาชมของแต่งใกล้ๆกัน คันนี้นะครับตกแต่งจัดทรงได้สวยงามลงตัวมากๆนะครับมาพร้อมแฮนด์แดกนะครับท่าขี่แบบหมอบๆเลยนี่แฮนด์แดก นี่ฝาปั๊มนอนเบรกลายกระโหลกแต่ง นี่นะครับ wrap แกนโช้คสีดำนะครับไม่ใช่ wrap นะครับอันนี้เป็นเหล็กเลยนะครับ ใส่ตัวครอบไปเลยนะครับสีดำ มาพร้อมยางหุ้มโช้คนะครับกันฝุ่น สวยๆเลยนะครับบังโคลน ดูมีครอบ แกนล้อให้นะครับลายกระโหลกนี่ของแต่งนะ คันนี้นะครับเป็น กุญแจ keyless นะครับเบรก ABS นะครับนี่ปลอกแฮนด์แต่งนี่ ดูสีถังกัน นี่นะครับนี่คือสี Hard Candy นะครับสีน้ำเงินเกล็ดนะครับเวลาออกแดดนะครับจะเป็นประกายสวยเงางามมากนะครับนี่ฟอนต์เขียนว่า 48 นะครับ Harley Davidson นะครับ ฝาน้ำมันแต่งโรแลนแซน ดูฝาน้ำมันแต่งเนี่ย ฝาน้ำมันแต่งโรแลนแซน คันนี้นะจัดทรงยกถังย้ายคอยฝาหัวเทียนแต่งเรียบร้อย นี่อยู่นะครับย้ายคอยเรียบร้อยนะครับแล้วก็ฝาวาล์วนี่ก็เป็น powder coat นะครับสีดำมาพร้อมกรองอากาศแต่ง ท่อแต่ง Vance & Hines Short Shot นี่ฝาเดอร์บี้เล็กก็เป็นลายกระโหลกนี่มีอกล่างให้ด้วยครบๆเลย ดูนะครับชุดสีของเขานะครับสีเดิมทั้งคันนะเงางามมากเลย นี่ครอบนี่ก็เป็นลายกระโหลก แกนล้อหลัง สวยๆเลยนะครับ มาด้านท้ายนะครับมีไฟ LED ให้นะครับใต้บังโคลนทะเบียนยึดข้างแบบพับได้นี่ โหคันนี้แต่งเยอะนะ สวยมากเลย ดูฝั่งนี้นะครับนี่นะครับคอยนะครับแล้วก็สายหัวเทียนแต่ง skimming นะครับสีดำนะครับแต่งมาให้แล้วนะดูนี่คลิปเครื่องนี่ของ ดำแบบเมี่ยมเลย กิฟจริงๆนะ เซ็ตกระโหลกนะครับฝาเดอร์บี้ใหญ่นะครับนี่นะครับฝาเดอร์บี้ เป็นเซ็ตกระโหลกเลย โหคันนี้ ใครได้ไปผมบอกเลยโคตรคุ้มเลย ทั้งสวยจริงลองดูเนี่ยรอบๆคัน กิฟเลย นี่นะคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ นี่เป็น keyless นะครับเปิด off run ปุ๊บกดสตาร์ทได้เลยเนี่ยดูเลขไมล์ก่อน คันนี้นะครับเลขไมล์เพียง 11,876 ไมล์นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังครับ อ๋อไว้หนาๆช็อต เสียงลั่นๆเลย เดี๋ยวขี่ให้ชม เดี๋ยวค่อยมาเปิดราคาให้ฟัง ล้มกอง ท่าขี่โคตรเท่ บอกเลยว่าบินขี่ ท่าขี่บินกันเลยทีเดียว แรงมากนะคันนี้ แทบนอนขี่ท่า ขี่ดีขี่ดีคันนี้ ทรงแม่งแบบสวยมากและการขับขี่ feeling นะแบบ นุ่มนวลมากเลยคันนี้จูนมาแล้วนะ ขี่ดีไม่มีสะดุดเลย สำหรับคันนี้นะครับ Sportster 48 นะครับปี 2015 นะครับสี Hard Candy น้ำเงินเกตคันนี้นะครับผมขอเปิดราคาเพียง 449,000 บาทนะครับ รถทะเบียนแท้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ